สวัสดีปีใหม่ครับแฟนๆบอล ARMY ยูไนเต็ดทุกคนครับ เห็นผมในวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ <laughs> มาในชุดชุดนอกครับไม่ใช่ไม่ใช่ชุดของ ARMY เรานะครับ ก็วันนี้เป็นเกมการแข่งขันนะครับ ระหว่าง ARMY ยูไนเต็ดเรากับชัยนาทครับในฟุตบอลเอฟเอคัพรอบแปดเออตอนนี้มาณเวลานี้ผมมาถึงเนี่ยฟุตบอลแข่งไปละหมดไปละครึ่งครึ่งแรกนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องเซอร์ไพรส์ก็คือ ARMY ยูไนเต็ดของเรานำไปละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนครึ่งหลังเนี่ยผมว่าน่าจะมีอีกเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันแล้วกันครับผม นี่ก็ปฏิทินปีใหม่ครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับแฟน ARMY นะครับ อ๋อไม่ต้องเซ็นเซอร์ครับไม่ต้องเซ็นเซอร์ครับ เหมือนเดิมครับนี่เป็นบรรยากาศ เอ่อ คือพักพักเวลาครึ่ง ครับพักหมดเวลาครึ่งแรกครับวันนี้ก็แฟนบอลมายืนยืนสุมหัวใช่ไหมครับหรือว่ายืนยืนสุมหัวทำอะไรกันครับยืนสุมหัวทำอะไรกันครับ
ก็ก็ครึ่งหลังก็ขอลูกนะ
ลูกนะ
เขาชนะสองศูนย์เขาไปรอเรา
เยอะกว่านี้
ไม่สองศูนย์ต้องเจอกันสองศูนย์ให้สี่ศูนย์ก็เจอกันตรงนู้น
ต้องครับ
เอ๊ะแปลกแปลกใจครับเมื่อวานรู้สึกเสื้อจะเปียกนะฝนทำไมวันนี้มีเสื้อใส่กันทุกคนเลยหรือว่าซื้อคนละสองตัวหรือว่ายังไง
ไม่ได้ซักครับพูดตรงๆไม่ได้ซักครับ
แต่จริงเสื้อมีเยอะครับเสื้อมีเยอะ
เยอะเพราะมันปล้นนักเตะเข้ามา
ครึ่งหลังนี่ครึ่งหลังนี่พวกเราคิดว่ายังไงครับครึ่งหลัง
นุ้ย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 ทราบว่าไง
ครึ่งหลังคิดว่านะคิดว่าคือลูกเกมเราลูกเกมเราดีดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเรานำหนึ่งศูนย์แล้วครึ่งหลัง ครึ่งหลังมาเนี่ยนะผมว่า น่าจะรัดกุมมากขึ้นแล้วก็น่าจะสวนกลับอาจจะมีอีกสักประตูหรือสองประตู
เตรียมสั่งโจ๊กครับชัยนาทเตรียมสั่งโจ๊ก
พร้อมไข่เค็มพร้อมไข่เค็ม
อาหารดึก ดึกดึก
อ่ะสุดยอดเราต้องพร้อมกันเอาหนึ่งสองสาม
สวยยอด
เย้ บรรยากาศของวันนี้นะครับหลังจากหมดครึ่งแรกไปแล้ว ARMY ยูไนเต็ดของเรานำชัยนาทอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แฟนๆ ARMY ก็ยังคงมาครับถึงแม้ว่าจะแข่ง ในเวลา สิบแปดนาฬิกาก็ตามนะครับก็ยังมากันมากมายแล้วก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับสำหรับผู้ที่เพิ่งเลิกงานนะครับ
วันจันทร์มีรถออกป่ะ มารวมกันเชียร์ ส่งเสียงเพลงเชียร์แล้วก็ให้มันดังดัง บุกไป ARMY ยูไนเต็ด
ครับก็จบ เก้าสิบ นาทีไปแล้วนะเสมอ หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวต่อเวลาอีกครึ่งละ สิบห้า นาที แต่ว่าอยากบอกว่ากรรมการแย่จริงกรรมการไทยยังเหมือนเดิมบอกตรงๆกี่นัดกี่นัดก็เหมือนเดิม สมควรแล้วที่แบบว่าควรจะจ้างกรรมการนอกเพราะว่ากรรมการไทยแม่งแบบว่าซอกกราวอ่ะซอกกราวขนาดนักกากจริงๆกรรมการใดจ้างมาใครๆก็รู้เล่นแบบเนี้ย
กรรมการมันไม่สัมพันธ์กับเกมสนามครับมันไม่ทันเกมสนาม ไม่ทันโดยเห็นได้ชัด กรรมการไทยยังไม่มีจุด ที่ดีพอสำหรับในการตัดสินลีกสูงสุดของประเทศไทยผมว่าน่าจะมีการคิด กันสักนิดนึงแต่ขอพูดว่ากรรมการนัดเนี้ยซอกกาวฮะ ซอกกาวมากๆฮะ ขอคำหนึ่งสั้นๆพร้อมกันเลย
ซอกกราว
ต้มตัวต้มผมผิดหวังมากวันนี้ สอหอก็เต็มเลยปล่อยให้ชัยนาทมายิงทหารถึงในที่นี้ผมไม่พอใจสอหอชุดนี้มาก ถั่วต้มต้องไปเคลียร์ให้ผมนะ ผมผมไม่พอใจนะวันนี้ผมโดนยิงได้ไงผมเป็นทหารด้วย
ครับครับสัมภาษณ์ดิ
พี่มาออกทีวีอันนี้อยากออกทีวี
มาแล้วครับยังไงเราต้องชนะชนะต่อเวลาหรือชนะใน เก้าสิบ นาทีเราก็ต้องชนะครับ
เราอยากเจอบุรีรัมย์อ่ะเราอยากเจอบุรีรัมย์เราจะได้รู้
ผมจะไปราชมัง
นี่ครับผมผมซื้อตั๋วตั๋วไปราชมังมาแล้วครับ
ไหนวะอ่านยังอ่านยัง
อ่าถามถามคนนี้เลย
ครับพี่ปล่อยเรานำอยู่หนึ่งศูนย์ปล่อยให้เขามายิงเราได้ไงครับพี่
พี่เข้าประตูไม่ดีเนี่ย
สุดยอดถั่วต้มต้อง
พี่ประตูว่างเลยครับพี่
ไม่อยากจะพูด
พี่ประตูว่างเลยครับ ประตูรั่ว
ตอนนี้สหอมไม่มีคำบรรยายครับรู้จะตอบว่าไงดีครับ
ไม่ออกความคิดเห็น
ไม่ออกความคิดเห็นครับสุดยอดถั่วต้ม
บ่อยครั้งบ่อยครั้ง
บ่อยครั้ง
ครับตอนนี้หมดเวลาการแข่งขัน เก้าสิบ นาที รวมถึงทดเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะทำการยิงลูกโทษนะครับ มีลุ้นแน่นอนนะมีเราครับ นักเตะคนนี้แหละครับที่ทำให้ ARMY เข้ารอบรองชนะเลิศ ลูกนี้ครับ ARMY เข้ารอบรองชนะเลิศ นักเตะทีมชัยนาทเข้ามาขอบคุณแฟนบอล ARMY นะครับ ก็วันนี้ชัยนาทก็เล่นได้เต็มที่ครับ แพ้กันที่ดวงเท่านั้นเองครับผม สู้ต่อไปครับ นักฟุตบอล ARMY ยูไนเต็ดเข้ามาขอบคุณแฟนบอลครับ เด้ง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  เป็นการฉลองชัยชนะของแฟนบอล ARMY นะครับ หลังจากชนะจุดโทษทีมชัยนาทไปได้นะครับ ได้เข้าไปเล่นฟุตบอลเอฟเอครับ รอบรองชนะเลิศนะครับ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่ง โคชิจุนครับของเราวันนี้ ผู้รักษาประตู ที่พา ARMY เข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับ จบเกมไปแล้วเป็นไงบ้างครับ จบเกมไปแล้ว
หัวใจจะวายครับพี่ แต่เราได้ไปรัชมังคลาแล้ว สุดยอด สุดยอดถั่วต้ม บุรีรัมย์ก็เป็นแบบนี้เราจะเฉียงแบบนี้แหละ มันๆดิ
โอเคอาเม่เจอที่สนามราชมัง เย้ ก็ สุดยอดถั่วต้ม อ้าวคนแบกกองคนแบกกอง ครับวันนี้จบเกมไปแล้วนะครับ ระหว่าง Army United กับทีมชัยนาทนะครับ ผลก็คือ Army United ชนะจุดโทษไปนะครับ ซึ่งแฟนบอลสนุกสนานมากวันนี้ ขอบอกเลยนะครับ ว่าสะใจมากๆนัดนี้ ที่สำคัญก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะครับ ที่เข้ามาชมและเข้ามาเชียร์ในนัดนี้เป็นอันมากถึงแม้ว่าจะไม่ใช่วันหยุดก็ตามนะครับ นัดต่อไปวันเสาร์นี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปยังสนามราชมังคลานะครับ เพื่อไปเจอกับทีมทีมหนึ่ง ผมไม่บอกนะครับว่าทีมอะไร แต่เขาบอกว่าทีมนี้เขามีสัญลักษณ์ว่าห้อยๆอะครับ รู้ไหมครับห้อยๆ ถ้าอยากรู้ว่าห้อยๆคือทีมอะไร เสาร์นี้มาเจอกันได้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสุดยอดถั่วต้ม สวัสดีครับ